เอาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ วันนี้อยู่กับผม MOBYDICK Channel ฮะ แล้วก็เรายังอยู่กันในเกม Dead by Daylight ฮะ ในวันนี้ฮะทางผู้พัฒนาเกมเขาได้ปล่อยตัว test beta เป็น patch 1.5.0 ฮะ ก็เป็นเหมือนทุกๆ ครั้งฮะที่เวลาจะมี patch ใหญ่ๆมาเนี่ย ทีมงานเขาจะปล่อยตัว test beta ให้ผู้เล่นทุกคนได้ทดสอบเล่นกันก่อนนะฮะว่า patch ที่กำลังจะมาเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดตัว test beta มาลองเล่นเนี่ยหรือว่ายังโหลดไม่เป็นเนี่ยมาดูวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าคุณจะต้องโหลดตัว test beta ยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยฮะ โอเคฮะสำหรับคนที่ยังโหลดตัว test beta ไม่เป็นเนี่ยหรือว่าไม่เคยโหลดเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูวิธีการนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ทีละขั้นตอนแล้วกันนะ เริ่มแรกให้เพื่อนๆเข้าโปรแกรม Steam เข้ามานะฮะเข้า Steam เข้ามาแบบนี้นะฮะแล้วก็เข้ามาที่คลังเกมของเรานะฮะ กดมาที่คลังแล้วเราก็จะเจอเกมของเราเป็น Dead by Daylight อย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดคลิกขวาที่ Dead by Daylight ฮะให้กดคุณสมบัติฮะ พอกดคุณสมบัติแล้วมันจะขึ้นหน้าใหม่มาให้เราเลือกที่ Beta ฮะจากนั้นให้เรากรอกโค้ดตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวผมใส่แป๊บ นี่ฮะจะเป็น DBD Public Test นะฮะ โดยที่ตัวเล็กตัวใหญ่จะต้องตามผมเป๊ะๆเลยนะ ตามผมเป๊ะๆแล้วก็กดตรวจสอบรหัสฮะ พอกดตรวจสอบรหัสปุ๊บนะฮะ ให้เพื่อนๆ เอาเมาส์มาชี้ข้างบนนี่ฮะ มันจะมีคำว่า Public Beta เห็นไหมฮะ ให้กด Public Beta แล้วก็กดปิด จากนั้นก็ให้ปิดเปิด Steam 1รอบ ปิดเปิด Steam 1รอบ แล้วมันจะโหลดตัว Test Beta มาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นนะครับ ง่ายไหมง่ายมากฮะง่ายมาก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะกลับมาสู่ patch ปัจจุบันนะครับ กลับมาสู่ patch ปัจจุบันก็วิธีการเหมือนกันเลย ก็คือเข้า Steam เข้าที่คลังเกมนะฮะ คลิกขวาที่ Dead by Daylight เลือกคุณสมบัตินะครับ มาที่ Beta แล้วเลือกเป็นไม่มีนะครับ แล้วก็กดปิด จากนั้นก็กดปิด Steam ก็คือมาที่ Steam กดออกนะฮะ แล้วก็กดเข้า Steam ใหม่ แค่นี้เองก็จะกลับสู่ patch ปัจจุบัน ถามว่าทำไมต้องกลับสู่ patch ปัจจุบัน เพราะว่า patch test beta เวลาเล่นแล้วมันจะไม่ได้แต้มใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค เป็นอันเข้าใจนะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับตัว วิดีโอที่สอนการโหลด test beta ก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมทำตามวิดีโอผมเนี่ยรับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง patch กันบ้างฮะในเรื่อง patch นี่มีการปรับเปลี่ยนมากมายนะก็มีทั้ง Feature and Content นะฮะมี balance นะฮะปรับสมดุลต่างๆ ค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็มีรวมถึงการแก้บั๊กต่างๆด้วยนะก็มีเยอะฮะเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description นะฮะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปอ่านกันดูว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเฉพาะจุดเด่นๆนะฮะเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือเมนูฮะเมนูของเกม Dead by Daylight ปรับเปลี่ยนไปอีกแล้วฮะก็หน้าตาก็จะแปลกไป แต่เดี๋ยวเราก็คงจะชินเนาะก็คงจะไม่ ไม่กี่วันเราก็คงจะชินกับเมนูพวกนี้ฮะเอาละฮะเรื่องที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ ผมขอแสดงความดีใจด้วยนะสำหรับคนที่มีเกม Left 4 Dead นะฮะอยู่ในโปรแกรม Steam และคุณไปกดติดตามเกม Dead by Daylight ใน Steam เรียบร้อยแล้วในชุมชน Steam นะฮะถ้าเกิดคุณกดติดตาม Dead by Daylight ใน Steam เนี่ยคุณจะได้เสื้อสีดำ Left 4 Dead อยากเห็นใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูฮะว่ารูปร่างของเสื้อจะเป็นยังไง ก็ตัวละครนะฮะที่จะได้เสื้อทั้งหมดก็จะมี The White นะฮะ The White น้องเอเปียคู่เฉาก๊วย เจ๊กบฏรวมถึงนัวเนียนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ The White ก่อนนะฮะ เสื้อสีดำนี่มันจะเป็นแบบนี้ฮะสำหรับตัวละครผู้ชายนี่จะเป็นคอกลมนะฮะแล้วก็เป็นเสื้อสีดำมีรูปมือเป็นสัญลักษณ์ของ Left 4 Dead นั่นเองนะฮะ ของต่อไปจะเป็นของน้องเอเปียคู่นะฮะก็จะเป็นเสื้อสีดำคอวีนะคอวีแล้วก็มีสัญลักษณ์อยู่คล้ายๆของ The White นะฮะเหมือนกัน ต่อไปเป็นเฉาก๊วยฮะเสื้อเฉาก๊วยก็จะเหมือนกับ น้องเอเปียคู่นะฮะเป็นเสื้อสีดำคอวี แล้วก็เจ้าเจ๊กบฏฮะเดี๋ยวเรามาดูของมันฮะก็จะเป็นเสื้อคอกลมนะฮะคอกลมแล้วก็มีสัญลักษณ์ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นของโนเนียโนเนียนี่ผมจะชอบที่สุดละชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นเสื้อกล้ามนะฮะเสื้อกล้ามค่อนข้างสวยดูฮะเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้ฮะ ค่อนข้างสวยนะอ่ะโอเคฮะสำหรับใครที่ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด follow เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปกดตอนนี้ยังได้หรือเปล่าตอนนี้คือผมไม่แน่ใจแต่ก็ลองไปกดกันดูแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปฮะเรื่องต่อไปก็คือ Killer จะมีความโหดขึ้นมากๆฮะคือ Killer จะเดินได้เร็วมากฮะเขาจะมี skill ติดตัวเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมฮะว่าเป็นยังไงครับผม เอาละครับตอนนี้เข้าไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกี่ยวกับ skill ติดตัวรู้ความสามารถติดตัวของแต่ละตัวละครกันบ้างตอนนี้เป็นของ Killer ก่อนนะฮะก็ให้เพื่อนๆสังเกตด้านขวานะฮะมันจะมีวงกลมสีฟ้าอมเขียวนะฮะเห็นไหมฮะเวลาเราวิ่งไล่มันจะมีแถบขึ้นนะครับตอนนี้เป็นขั้น2ละก็คือเราจะเก็บชาร์จตรงนี้ได้ถึงขั้น3ชาร์จตัวนี้ถามว่าทำอะไรได้จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราโจมตี Survivor โดนมันจะทำการ reset เหลือขั้น1ผมจะตีให้ดูดูฮะ ดูฮะมันจะ reset เหลือขั้น1เห็นไหมฮะเราก็จะเคลื่อนที่ได้ตามปกติความเร็วปกติไม่ได้ช้ากว่าเดิมนะความเร็วปกติแต่เมื่อเราวิ่งไล่อีกมันก็จะทำการเก็บชาร์จอีก ดูฮะ เดี๋ยวนะหาก่อนอ้าวหายไปไหนวะ โอเคเจอแล้วฮะนี่ฮะอันนี้จะเป็นการ test ให้ดูนะว่าเป็นการมันวิ่งเร็วขนาดไหนนะฮะดูฮะวิ่งแป๊บเดียวฮะติดแล้วฮะติด Survivor แล้วฮะ ตอนนี้เป็นขั้น3แล้วฮะขั้น3แล้วเดี๋ยวผมจะให้เซอร์กระโดดข้ามไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองตามดูฮะ ดูฮะเซอร์ไปสักระยะนึงแล้วเราวิ่งตามดูฮะแป๊บเดียวจริงๆฮะแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงฮะบอกไว้เลยว่าพวกเหล่านักจุกเนี่ยเจอความสามารถนี้เข้าไปมีหนาวแน่นอนนะฮะดูครับผมแป๊บเดียวผมถึงแล้วเห็นไหมฮะแต่เมื่อไหร่ที่คุณตีมันจะทำการ reset เหลือแค่ขั้นหนึ่งเห็นไหมฮะ ถือว่าทีมงานทำออกมาได้ดีนะ แล้วก็ไอ้ skill เนี้ยผมขอเรียกมันเป็น skill แล้วกัน ไอ้ skill ติดตัวเนี้ยมันมีทุก killer นะ ทุก killer ทุกตัวมีหมดนะฮะ มีหมดทุกตัวนะฮะ แล้วก็ของ Survivor ก็มีเหมือนกัน แต่มันมีเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวไว้ผมจะอธิบายในคลิปอื่นแล้วกัน ผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่ง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับ patch 1.5.0 ฮะ สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้นจริงๆ นั่นก็มาแล้วฮะ นั่นก็คือเมื่อถอนตะขอไปแล้วภายใน 3 นาที ตะขอหรือ hook จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้ฮะ ดูฮะ ถ้าเกิดกลับมาอย่างนี้ก็ สำหรับ killer เนี่ย ตัดปัญหาเรื่องการไม่มีตะขอหรือว่า hook แขวนได้เลยนะฮะ ตัดปัญหาอันนี้ไปได้เลยนะ ผมว่า patch เนี้ยคนจะเล่น killer เยอะกว่า sur นะ ผมว่าน่าจะเล่น killer เยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องต่อไปฮะ นั่นก็คือการที่ killer ไม่สามารถวาง trap ใต้เท้าได้ โอเค เราไปดูกันฮะ เอาละครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในเกมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องการวาง trap ของ killer นะฮะ ก็จะมี 2 ตัวละครนะฮะ ก็จะเป็นแม่มดแล้วก็ Trapper นะฮะ ทั้ง 2 ตัวจะไม่สามารถวาง trap ไว้ใต้เท้าของผู้รอดชีวิตได้อีกแล้วฮะ ก็บอกไว้เลยว่า สำหรับคนที่อยากจะช่วยเพื่อนแล้วบอกเฮ้ยมันมี trap ใต้เท้ามันช่วยยาก ตอนนี้ช่วยง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูระยะนะฮะ ระยะเนี่ยใกล้ๆเนี่ยวางไม่ได้เห็นไหม เนี่ยพอถอยออกมามันจะมีให้ set trap เห็นไหมฮะ ต้องถอยได้ระยะเนี่ยต้องประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เป็นรัศมีด้วยนะ เป็นรัศมีโดยรอบนะฮะ ข้างๆจะเข้าไปวางแอบไปลักไก่วางใกล้ๆเนี่ยไม่ได้นะ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะลองวาง trap นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองวาง trap แล้วให้ sur เขาลองช่วยกันดู จะได้เห็นว่ามันไม่เหยียบ trap ฮะ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะวาง trap นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Survivor สามารถดิส trap ได้เร็วขึ้นนะ จาก 5 วิเป็น 2.5 วิ ดูฮะ ช่วยแล้วไม่เหยียบ trap แล้วเดี๋ยวดู sur ดิส trap ดิ แป๊บเดียวฮะ 2.5 วิ ไวมากฮะ ไวมากฮะ ผมว่า patch นี้ทีมงานทำออกมาได้ดีมากๆ เกมน่าเล่นมากๆเลยฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบการใช้งานของ perk Iron Grasp กันบ้างฮะ ที่ถูกลดประสิทธิภาพลงไปนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น patch ใหม่นะฮะ ก็คือเราจะดิ้นหลุดจาก Iron Grasp เนี่ยง่ายขึ้น ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น patch เก่าอยู่ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่า patch ใหม่กับ patch เก่าเนี่ย อันไหนมันดิ้นหลุดได้เร็วกว่ากันฮะ ดูฮะ ดูด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเป็น patch ใหม่เนี่ย Killer จะมีการส่ายที่มากกว่านะฮะ ก็คือ Survivor ดิ้นเนี่ย Killer จะส่ายมากกว่า ส่วนด้านขวาเนี่ยจะนิ่งกว่า ดังนั้นเนี่ย patch ใหม่ที่กำลังจะมาถือว่าเป็นข้อดีกับ Survivor นะ เป็นข้อดีกับ Survivor ดูฮะ ด้านซ้ายนี่หลุดแล้วฮะ ด้านขวายังไม่หลุดเลยนะครับ ก็คืออธิบายง่ายๆคือเดี๋ยว patch หน้าที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย Iron Grasp จะถูกลดทอนประสิทธิภาพลงไปนะฮะ Survivor จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาน่าเล่นไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูข้อมูลแบบเต็มๆเนี่ยสามารถดูใน description ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลย วันนี้น่าจะลากันไปก่อน ถ้าชื่นชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วฮะ สวัสดีครับผม